สนับสนุนโดย Exclusive Journey The Best Way to Fly The Great Way to Travel SK Vogue We Expert Face Skin พบกันที่เซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลพระราม 3 และซีคอนสแควร์
แพ้แล้วอย่ากากสิครับ
ก็เน็ตบ้านเราเมื่อคืนมันหลุดอะค่ะ โก้สามีค่ะ
อุ๊ย หลุดอะไร เน็ตบ้านหล่อนน่ะไม่เคยหลุด ตอแหลที่สุด
เมาร้าย ก็แค่อ่อยให้สามีฉันแค่นั้นเองแหละ
ตลกละแล้วนี่เธอขอนางเบลแล้วเหรอ ผู้ชายทั้งห้องเนี่ยของนางหมดเลยนะ
ไข่ดีไข่ได้ค่ะณจุดจุดนี้
เฮ้ยพอพอ ไม่ต้องแย่งกัน ได้ทุกคนครับ
อุ้ย ฉันได้
เฮีย
เฮ้ย โทษโทษโทษ
มึงแกล้งกูเหรอ
เปล่า กูขอโทษ
มึงเห็นปะ กูทำตั้งนาน
ไม่นานมั้ง เพิ่งลอกเมื่อกี้
เออ แต่กูต้องทำใหม่ปะ
ก็ทำดีวะ
อ้าวเฮ้ย
อะไรอีก กูก็ขอโทษมึงแล้วไง
อ๋ออย่าทะเลาะกันเลย
มึงย้อนกูเหรอ อ้าวเฮ้ย
ผู้ชายสองคนทะเลาะกันได้อีกแล้ว
เฮ้ย มึงอ่านอะไรวะ หนุกปะ สนุกนะเว้ยไอ้วุฒอะแนะนำให้กู อ๋อ อะไรวะ
อ๋อ ไม่มีอะไร
เป็นไรกัน ฮัลโหล เออ นิวว่าไง อ๋อ โอเค เออ ไม่ต้องห่วงนะ ได้เดี๋ยวเราจัดการให้ เฮ้ย อะไรวะ นิวมันโทรมาลา มันฝากกูให้บอกไอพีทให้ มันโทรหาไอพีทไม่ติด ลาอะไรอะเป็นไรวะ ไม่สบายอ่ะ ก็เลยฝากให้กูลา
แล้วมันเป็นไรมากปะวะ
เสียงมันดูเหนื่อยๆอ่ะแต่มันบอกว่านอนพักสักวันคงหายแล้ว
ว่า
อืม
ไอ้วุฒิ ไปกินข้าวกัน
ไม่หิวอ่ะ กินเถอะ
อ้าวอะไรวะ เออแล้วเมื่อวานเป็นไรอ่ะไม่ตอบไลน์กูเลย
แบตมันหมดน่ะ ก็เลยไม่ได้ชาร์จ
อ้าว งั้นกูไปกินก่อนนะ ไม่กินจริงเหรอ อ๋อเออ
มึงโกรธกูเหรอ
กูอิ่มแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไอ้จิว กูขอโทษเว้ย
ขอโทษกูเรื่องอะไร
ก็ เรื่องที่ มึงโกรธกูเรื่องอะไรล่ะ
มึงพูดให้จบดิ มึงขอโทษกูเรื่องอะไร
คือกูไม่แน่ใจเว้ย ว่ามึงโกรธกูเรื่องอะไร แต่กูแค่อยากขอโทษ ที่กูทำมึงเสียใจอีก
แฟรงค์ มึงจะเอาไงกับกูวะ มึงไม่ได้คิดอะไรกับกู แล้วมึงทำแบบนี้ทำไมวะ มึงล้อกูเล่นเหรอ มึงคิดว่ากูขำเหรอวะ
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่แล้วมันอะไรวะ
คือตอนนั้นกูก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่ะ มันอาจเป็นความรู้สึกจริงๆของกูก็ได้
ฮะ
กูว่า กูอาจรู้สึกเหมือนมึงก็ได้ มึงจะโอเคหรือเปล่า ถ้ากูรู้สึกเหมือนมึง
นี่เพื่อนๆทุกคน เรามาจับคู่ทำงานภาษาอังกฤษกันเถอะ
จับอะไรยังไงเหรอคะ
ก็แบบว่า จับฉลากไงแก เนี่ยพี่สามีฉันเขาทำไว้ให้ พอดีว่าพี่สามีของฉันน่ะเขาไม่ว่างเขาก็เลยฝากเรื่องไว้ให้ฉัน เขาอะต้องไปประชุมหัวหน้าห้องระดับม.ปลายนะคะคุณแค
เฮ้ยอะไรอ่ะ เราจับคู่กันเองไม่ได้เหรอ
โอ้ยนี่ก็จับจับกันไปเถอะ คนมาก็ไม่ครบ มันจะได้แฟร์
สบายสบายค่ะ ภาษาอังกฤษอะ ภาษาบ้านเกิดฉัน
มันเนอะ เงาหน้านี่ไม่ได้เลย
พอดีว่าทำศัลยกรรมมาค่ะ อยากหน้าเหมือนคนเอเชีย
นี่ทำศัลยกรรมแล้วเหรอคะ มั่นใจว่าเหมือนคน ดีนะ ที่ฉันสวยแบบไม่ต้องทำศัลยกรรม
จับจับกันไปเลยนะ กูขี้เกียจว่ะ
เออ งั้นเราไปจับเถอะไป
โอ้ยทีละคนไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน เอาดีๆนะคะเพื่อน
จับก่อนดิกัน จับชักช้า
อย่าแย่งกัน
โอ้ย
ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะ ปังปังปังทุกคน เอาไปเลยจ้า
ทำไมต้องแกด้วย
เอาค่ะ ใครได้คู่กับใครมาบอกฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันต้องทำเรื่องให้ผัวฉัน โอ๊ยสามี เหลือใบสุดท้ายของฉันเอง
ไปหวยไปหวย
เฮ้ย แล้วกูคู่ใครวะ
แป๊บนะ เดี๋ยวเราดูให้จ้า โอ๊ย เบลขอดูหน่อยสิ
สารแหน่ นี่
อุ๊ยตาย โก้สามีคู่กับมิตรจ้า
ฮะ
เลย
มันสูงมากเลย